ค่ะทุกคนทิปนะคะ วันนี้นะคะวันที่ สิบสาม รายได้ของทิปแตกไปที่ หนึ่ง ล้านบาทแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน รายได้เดือนนี้นะคะ หนึ่ง ล้านบาทแล้วค่ะทุกคนบอกเลยว่านะคะทำออนไลน์กับแอปพลิเคชัน Droprich คือดีมากๆเลยนะคะเขามีระบบ support ทั้งหมดเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบขายสินค้า ไม่ชอบสต็อกสินค้านะคะ แล้วไม่ชอบชวนคนนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแอปพลิเคชัน Droprich เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะ สินค้าในระบบบริษัทมีมากกว่า สามสิบ แบรนด์ที่เป็นสินค้านวัตกรรมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูย่อๆกันก่อนนะคะ ที่ทิปสต็อกไว้นี่ค่ะทุกคน นี่ มีบำรุงผิวด้วยค่ะทุกคนบำรุงผิวค่ะ ลดน้ำหนัก บำรุงจุดซ่อนเร้นผู้หญิง ไฟเบอร์ sleeping mask ค่ะทุกคนสำหรับใครที่อยากสร้างรายได้กับ Droprich นะคะ บอกเลยว่ามาที่นี่นะคะ สมัครฟรีมาก่อนค่ะ และรับเซตทดลองไปเลยค่ะจำนวน สี่ ชิ้นค่ะทุกคน เซตทดลองนะคะ ออกแค่ค่าจัดส่งให้บริษัท ถ้าใครอยากสร้างรายได้ในช่วงวิกฤตแบบนี้บอกเลยว่า Droprich เหมาะมากๆค่ะ